เฮ้ยมันจะปล้นอยู่ได้จะปล้นอยู่ได้ไปลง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 
He has a weapon!
เฮ้ยหยุดหยุดเจ้าหน้าที่หยุด
Crap. I'm reloading!
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับจ่าฮันเตอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เราก็จะมาดู ท่านนายอำเภอของเรา <laughs> ไม่รู้ว่าคุยกับใครนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> วันนี้ก็มาทำงานแต่เช้าเลยนะครับผมกี่โมงวะ ยังไม่ถึง7 โมงเลยนะครับผม6:48 นโอเค อ๋อก็แม่งก็ทำอะไรของเขาวะพยายามจะดูอยู่แต่มันก็ไม่เห็นอะไรนะครับ โอ้ยรอจัดเลย มันจะแอคไปไหนไป ท่านนายอำเภอไปด้วยไหม น่าจะเครียดจัดอ่ะโอ้เสียงนี่แบบดุดันมากเลย อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรวะ มาสด้านะครับผมนี่เลยนะครับโอ้โหแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกัน โอ้โห
Citizens report a possible 211 at the Harmony 24/7 market. Respond code 3.
มสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ
Copy that. We're moving right now.
โอ้ บาย มันจะได้ยังวะเอ้ยยังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่ เฮ้ยมันจะปล้นอยู่ได้จะปล้นอยู่ได้ไปลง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 
He has a weapon!
เฮ้ยหยุดหยุดเจ้าหน้าที่หยุด
Crap. I'm reloading! Dick. Damn it! Out of ammo! Come on!
I'm out of ammo! I'm out!
เอาอีกยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ เชี่ยกระสุนหมดว่ะเพื่อนเพื่อนกระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ย
Stop whatever the hell you're doing!
กูว่ามึงเป็นหมันนะกูบอกเลย
Oh, Jesus!
กูว่ามึงเป็นหมันนะกูบอกแค่นี้แหละ เออเพื่อนยิงมาหน่อยดิแม่งปืนเอกระสุนหมดอ่ะมันเหลือแต่ taser เนี่ย มันยังไม่ตายอ่ะเพื่อนยิงมันดิ เออ มึงจะยังไงวะมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงยกมือขึ้นยกมือขึ้น เฮ้ยยกมือขึ้น เชียร์แล้วเราจะทำไงวะเพื่อนก็ไม่ช่วยเราเลย แจ้งสุดครับเดี๋ยวขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Backup required in
เฮ้ย
Harmony.
เพื่อนแม่งยิงมันดิยิงมันดิ ยังมีฤทธิ์อยู่เลยชิบหาย
Copy that. We're in the vicinity.
เฮ้ยหยุด โอเค
Dispatch to all SWAT units. We have a person with a firearm
หมอบลงไปหมอบลงไป
Stop!
in Vinewood Hills.
Police!
ชิบหายเพื่อนกูมึงทำหาอะไรอยู่วะกำลังเสริมก็กว่าจะมาอยู่ไหนวะ โอ้ท่านนายอำเภอนี่แบบไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ สงสัยต้องปรับปรุงใหม่ทั้งระบบละ ดูดิเรียกไปตั้งนานแล้วไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวเราเก็บอาวุธกันก่อน แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์เดี๋ยวขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Ambulance. Assistance required in Harmony.
โอ้ท่านนายอำเภอ รถพยาบาลมาแล้วแต่ท่านนายอำเภอไม่รู้อยู่ไหนโอ้สุดยอด โอเคส่วนคนนี้เดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลกัน เดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวด้วยนะครับผม
Time to get busy.
โอเค
Might as well get the party
โอ้มึงเพิ่งมาไม่ต้องมาแล้ว โอ้โห
Appreciate it.
เฮ้ยปิดเสียงไซเรนดิไอชิบหายมาทำอะไรถามก่อน
Oh, fuck!
มึงมาทำอะไร โอ้
Good day.
แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Harmony.
Howdy. You disgust me.
เออ มาก็ดีแล้วไปด้วย โอ้ตอนนี้ไม่พอใจท่านนายอำเภอมันอย่างมากเลยแม่งกูกำลังเสริมไปตั้งนาน ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน โอเคแล้วก็ควบคุมตัวได้ทั้งสองคนเลยนะครับ โอ้สุดยอดท่านนายอำเภอกู เมื่อวานก็เหมือนกันนะ
Really need a vacation. Appreciate it.
Citizens reporting a possible 480 in Harmony.
Thank you.
Units respond code 3.
Copy that. Moving right now.
ไปเพื่อน อ๋อนี่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองมีอุบัติเหตุนะครับ เฮ้ยมีคนสำออยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่เลย เอ้ยเดี๋ยวเราเรียกรถพยาบาลก่อน เฮ้ยโอ้เขายังไม่ตายเขายังได้รับบาดเจ็บอยู่ แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์เดี๋ยวขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Ambulance. Assistance required in Harmony.
อ้าวเฉียดสลบไปละ เดี๋ยวเราทำการพูดคุยกับคนนี้กัน
Ambulance. Assistance required in Harmony.
โอเคโอเค จะไปไหน
Wait up!
โหสภาพไปโอ้ย เชียแม่งล้นไอ้นี่เดี๋ยวว่าล้นเสื้อเลยว่ะโอ้ยเอาเรื่องอยู่เนาะ ตัวเล็กแต่ไม่เล็กนะครับผมโอเค <laughs> เดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ
Damn! Another DOA.
เชียร์อะไรเนี่ย คุณหมอทำอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูบัตรประชาชน หน่อย
Can't wait till my shift is over.
You bitch!
Thanks.
เดี๋ยวขอค้นตัวด้วยนะครับผม
Citizens report a holdup at Earl's Mini Mart. Respond code 3.
โอ้ในตัวมีของผิดกฎหมายด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ไหวไหมเนี่ย
Fuck face.
Appreciate it.
โอ้เมาหนักเลยเดี๋ยวขอทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับ
Motherfucker.
Thanks.
โอเคสรุปเมานะเมาแล้วขับโอเคก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับผม
You're under arrest, you piece of crap!
Citizens reporting a 211 at Vinewood 24/7 Market. Respond code 3.
Shit.
โอเค แจ้งศูนย์ครับไปขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Harmony.
โอเคส่วนรถทั้งสองคันเดี๋ยวเราทำการ ลากไปไว้ที่สน.ก่อนละกันนะครับ แจ้งศูนย์ครับไปขอรถลากมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Flatbed, assistance required on Route 68.
เอาสรุปเขาตายเลยนะครับผมไปชิบหายละ โอ้เดี๋ยวเราทำการเรียกรถเก็บศพก่อน แจ้งศูนย์ครับเราขอรถเก็บศพมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Assistance required on Route 68.
โอ้โห
Flatbed, assistance required on Route 68.
อันนี้รถอะไรเนี่ย อ๋อรถลากเหรอไปได้ไหม โอเคตอนนี้ เดี๋ยวอะไรวะ โอเคตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บศพเราก็มาแล้วนะครับไปเพื่อนมึงมายืนเหม่ออะไรตรงนี้นะเฮ้ย มึงเพิ่งจะตื่นโอ้ยสุดยอด
Citizens report a robbery on Route 68.
มึงมาขึ้นรถเนี่ยเฮ้ยมึงเพิ่งจะตื่นเหรอ วสองครับเรากำลังไปที่ เกิดเหตุนะครับ
Roger that. We're on our way.
มีคนมันจะปล้นกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุด เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยละโอ้ย เอาบ้าเอ้ยนี่คนไปไหน
Roger that.
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
Threat neutralized.
อุ้ยเชี่ยลูกซองโอเคโอเค จริงๆกระสุนเราจะหมดแล้วล่ะหมอบลงไปหมอบลงไป
Suspect is on foot!
โอเคเขาทิ้งปืนละเชี่ยมันมาหมอบอย่างนี้เพื่อนเพื่อนใส่กุญแจมือได้ปะ จริงๆกระสุนเหลือแค่นัดเดียวเมื่อกี้อะ
Attention all units, 1015, suspect in custody in Grande Sonora Desert. All units return to patrol.
โอเคเดี๋ยวเราปิดกั้นพื้นที่นี้ไปก่อน แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์นะขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Ambulance, assistance required on Route 68.
โอ้นี่มึงแบบปล้นกันกลางถนนเลยเหรอ โอ้ เหมือนดูหน้าเหมือนเสพมาในชิบหาย เดี๋ยวเราทำการลากรถพวกนี้ไปไว้ที่สน.ก่อนนะครับเพราะว่า มันกีดขวางการจราจรนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้าเดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบดูก่อน
Come on, let's go.
อ๋อมันแจ้งตรวจสอบไม่ได้วะหรือว่ารถมันเก่าเกินเอ้ยหรือว่ารถมันพังไปละ
Oh man, qué desastre.
เออมันแจ้งไม่ได้สักอันเดี๋ยววะโอเคเดี๋ยวเราเรียกรถลากมาเลยแล้วกัน
Tow truck, assistance required on Route 68. Tow truck, assistance required on Route 68.
อ๋อคนนี้ก็จะโดนหลายข้อหาเลยนะครับเพราะว่าขโมยรถด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนเป็นไงบ้างคุณหมอ
I hear that, friend. Thank you kindly.
งงเลยกูโอเคตามนั้นนะครับใครฟังออกก็แปลให้ด้วยนะมันถามกันว่าอะไรวะ <laughs> มันเดินมาบอกว่าคนนั้นเขาตายหรือว่ายังไงวะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวด้วยนะครับผม โอเคเพื่อนค้นตัวเขาเลย เราทำการเรียกรถเก็บศพมาเลยแล้วกัน โอเคในตัวเขาไม่มีของผิดกฎหมายนะครับผม แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถเก็บศพมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Assistance required on Route 68.
โอเคเดี๋ยวเราเปิดพื้นที่ก่อนเพราะว่ารถแม่งมันเริ่มละ ค่อยๆขับนะค่อยๆขับ โอเคเราขออนุญาตทดสอบเมื่อกี้เราค้นตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยแล้วกันไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า โอ้เละเป็นโจ๊กเลย ดันอย่างเดียวเลย
I appreciate it.
โอ้เมาด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับ ตามสบายเลย ดันเข้าไป
The fuck is that all about?
โอ้ โอเคสารเสพติดก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเรียกรถมารับไปเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะวุ่นวายแล้วแจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับ
Assistance required in Grande Sonora Desert.
อุ้ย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  เชียร์ละ โอ้แม่งแน่นไปหมดเลยมันเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ไปโอเคเราออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยขึ้นรถดิ
10-4.
เดี๋ยวเราทำการเบิกกระสุนก่อนไอ้ชิบหายกระสุนหมด โอเคได้ละ เดี๋ยวเราเอาปืนมาด้วยแล้วกัน โอเค
Citizens reporting an 11351 in Davis Quartz.
ว 2ครับเรากำลัง
Copy that.
ไปที่เกิดเหตุ
Moving right now.
อุ้ย บาย รถอะไรมาจอดกีดขวางวะ โอ้โหไม่กลางถนนเลยชิบหาย โอ้ย โอ้โหเกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว แต่เพื่อนกูโดนไอ้ชิบหาย แม่งรถของใครวะเราแจ้งทดสอบดูดิ
Target vehicle license plate 2 Niner John Victor Frank Niner 51. Target is 10-4.
อืมโอเค แจ้งส่วนครับไปขอรถดักมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Tow truck, assistance required in Davis Quartz.
ไปเพื่อน เดี๋ยวขอดูหน้าตาเจ้าของเขาดิ อ๋อเป็นผู้หญิงด้วยนะอายุ24นะครับผม อุ้ยอย่าจอดอย่างนี้ดิ โอ้โหย
I can't believe I'm doing this.
โอ้ยมันเอากันแล้วมันเอาเฮ้ยหยุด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 
Next part is
Dispatch, we got a visual on the perp.
this.
เออเออ
In pursuit.
เชียร์ละ
Looks like we're gonna have to do this the hard way.
เฮ้ย หยุดหยุดหยุด
Police! Stop whatever the hell you're doing!
You're about to become my
โอเคเมาลงไปเมาลงไป โอ้เป็นผู้หญิงอย่าห้าวดิเฮ้ย
Target last seen heading west on foot in Sandy Shores.
โอ้ย ในคนเพื่อนจับได้ปะเดี๋ยวเราเรียกกำลังเสริมให้เพื่อนกัน แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์เดี๋ยวขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Backup needed in Sandy Shores.
โอเค
Dispatch, we have a visual.
อ๋อแค่อุบัติเหตุก็ค่อยๆคุยกันก็ได้มีอะไรก็เรียกประกันมานะครับผม อันนี้แบบโอ้โหหัวร้อนไงมาก็จัดกันเลย
Target heading east on foot in Sandy Shores.
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณยืนรอตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยรถนี่ก็ พังยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบดูก่อน
Target vehicle license plate 65 David Tom Victor 569ers. Target is 10-4.
คันนี้ทะเบียนหมดอายุอ่ะ
Target seen heading east on foot in Sandy Shores. Target vehicle license plate 61 King Tom Zebra 880. Target is 10-4.
อืมโอเคแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์เดี๋ยวขอรถลากมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Tow truck, assistance required in Sandy Shores.
โอเคแล้วก็เอาคันนี้ด้วยนะครับ